ค่ะไปติดตามบรรยากาศที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะที่คุณทักษิณชินวัตรค่ะเดินทางมาพร้อมลูกสาวและลูกเขยตั้งแต่ช่วงเช้านะคะเพื่อมาฟังคำตัดสินของศาลที่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งทางด้านของคุณแพทองธารก็ได้เปิดใจหลังคำตัดสินของศาลด้วยเดี๋ยวพาไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันนะคะกับ
ค่ะเป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะว่าศาลมีคำพิพากษาลงโทษนายทักษิณชินวัตร1 ปีนะคะโดยไม่รอลงอาญานับตั้งแต่วันที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษนะคะซึ่งทันทีที่ศาลมีคำสั่งค่ะเจ้าหน้าที่จากกรมราชทัณฑ์นะคะก็นำรถมารับตัวนายทักษิณกลับเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีโดยสื่อมวลชนไม่ได้เห็นภาพณขณะที่ทางเจ้าหน้าที่มารับตัวนายทักษิณเนื่องจากถูกกันอยู่ในพื้นที่รอบนอกของศาลบริเวณด้านหลังของศาลเท่านั้นขณะที่ทันทีที่ฟังคำตัดสินนะคะก็มีเพียงนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะอดีตนายกรัฐมนตรีผู้เป็นลูกสาวออกมาให้สัมภาษณ์สั้นๆว่ากำลังใจของคุณพ่อและครอบครัวยังคงดีอยู่ค่ะ